สวัสดีเพื่อนสมาชิก ผู้นิยมพระเครื่อง ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สมาชิก ท่านอื่นๆนะครับ คลิปนี้นำเสนอพระรอดนะครับ พระรอดเนื้อดิน Wat Chai Phrakiat นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ปีพ.ศ. 2495 นะครับ เข้าร่วมพิธีปลุกเสกพร้อมกับพระรอดวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเนื้อดินพระเนื้อดินนะครับ มีหลายสีนะครับ บางองค์สีแดงนะครับ บางองค์ก็สีพิกุล สีเขียว สีมอยนะครับ บางองค์ก็จะมีตอกเลข5นะครับ บางองค์ก็จะจานด้วยเลขจานนะฮะเลข5นะครับ เป็นพระเนื้อดินที่มีส่วนผสม ของพระกรุพระสกุลลำพูนนะครับ ที่ชำรุดนะครับ องค์นี้สีเขียวนะครับ เขียวครบ องค์นี้ก็กดพิมพ์ ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ เนื้อละเอียดนะครับองค์นี้ ด้านหลังมีตอกเลข5นะครับ บางองค์ก็มีเลข5นะครับ บางองค์ก็ไม่มีนะครับ บางทีด้วยการสร้างจัดสร้างที่เร่งรีบนะครับ เพื่อให้ทันเข้าพิธี พร้อมกับวัดพระสิงห์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ลึกนะครับ เนื้อ สีออกส้มนะครับ ไม่มีเลข5นะครับ พระรอดเนื้อดิน Wat Chai Phrakiat จังหวัดเชียงใหม่ ปี 2495 ก็ร่วมพิธีปลุกเสกพร้อมกับพระรอดวัดพระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ